สวัสดีครับ สวัสดีท่านคณะกรรมการนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่กำลังชมผ่านทาง Zoom Channel อยู่ ทุกคนนะในขณะนี้นะครับผม ชีวิต ไม่ติดหนี้ด้วยเกษตรอินทรีย์แบบพอเพียง ฟังดูแล้วเป็นไงฮะ หลายท่านคงคิดเฮ้ยเจ้าเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอ นะถ้ามันเจ๋งจริงเนี่ยเกษตรกรเดี๋ยวนี้ก็คงไม่เป็นหนี้กันใช่ไหม <laughs> หลายท่านคิดแบบนี้ไหม แล้วก็มีบางท่านคงแอบคิดอยู่นะครับว่าเฮ้ยเจ้าคนที่พูดเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ทำได้แล้วเหรอ ถ้าท่านคิดแบบนี้นะผมตอบท่านได้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมทำได้และผมก็ทำได้แล้วด้วยนะส่วนท่านเองก็สามารถทำได้นะท่านถ้าท่านมีคุณสมบัติเนี่ยที่ผมจะบอก4ข้อดังต่อไปนี้นะแต่ก่อนที่จะบอกเนี่ย ผมขออนุญาตนะครับเล่าเกี่ยวเรื่องตัวเองให้ฟังนิดหนึ่งเพื่อที่เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะฮะ เมื่อประมาณสักก่อนปี 2551 นะฮะผมก็มีบริษัทเล็กๆบริษัทหนึ่งนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับ engineer ประมาณ10กว่าคนนะตอนนั้นก็ happy กันมากแหละเพราะว่ารายได้ค่อนข้างดีปีหนึ่งก็หลายสิบอยู่นะปีหนึ่งก็หลายสิบแต่พอเข้าช่วงวิกฤต subprime นะ 2551 เนี่ยบริษัทต่างๆก็ล้มระเนระนาดกันเลยนะ บริษัทผมเองก็ ไม่เว้นนะก็ล้มลงไปด้วยนะทีนี้เงินก้อนสุดท้ายที่มีอยู่เนี่ยก็หมดไปกับการจ่ายเงินเดือน engineer เงินหมดแล้วทำไงฮะต่างคนต่างแยกย้ายกันไปใช่ไหมช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะผมเนี่ยละเหเร่ร่อนแบกภาระหนี้สินอยู่นะครับไปลองทำอาชีพนู่นอาชีพนี่นั่นไปเรื่อยนะตามนิสัยของคนที่อยู่ไม่นิ่งคือมันอยู่นิ่งไม่ได้คนที่มันเคยมีเคยได้ใช่ไหมเคยมีเคยได้แล้วอยู่ๆเนี่ยมันหายไปเนี่ยมันต้องเอากลับมาประมาณอย่างนั้นแต่ ทำอะไรมันก็เหมือนกับไม่ค่อยประสบความสำเร็จผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันอาจจะเป็นเหมือนกับโชคชะตาของคนนะ <laughs> ใช่ไหมบางช่วงเราก็มีขึ้นนะบางช่วงเราก็มีลงใช่ไหมฮะน่าจะประมาณอย่างนั้นนะครับสุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่บ้าน เนี่ยท่านรู้ไหมฮะตอนที่กลับมาอยู่บ้านใหม่ๆเนี่ยคือผมไม่ได้ทำอะไรเลยเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนนะนั่งนั่งนอนนอนทีนี้พอเรานอนมากเนี่ย ร่างกายมันก็รู้สึกว่ามันแย่ลงจิตใจเราก็เริ่มห่อเหี่ยวขึ้นใช่ไหม ทีนี้จะทำยังไงวันหนึ่งเนี่ยผมก็คิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเราจะนอนรอลมหายใจสุดท้ายเหรอ <laughs> แบบนี้เหรอฮะไม่ดีมากก็สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจนะครับ ไปช่วย คุณพ่อทำสวนดีกว่านะตอนนี้คุณพ่อทำสวนอยู่แล้วก็ตัดสินใจไปช่วยช่วงแรกเนี่ยท่านทราบนะช่วงแรกที่ผมไปทำสวนประมาณ 2-3 เดือนแรกเนี่ยร่างกายของผมเนี่ยกลับมากระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงเลยเนี่ยจิตใจนี่รู้สึกมันเบิกบานขึ้นนะเรารู้สึกเฮ้ยนี่มันนี่หรือเปล่าเนี่ยมันเป็นความสุขในชีวิตช่วงบั้นปลายชีวิตของเรานะ เฮ้ยอย่างนั้นเนี่ยเราทำแบบเต็มที่เลยดีไหมทำให้มันเต็มที่ไปเลยเผื่อจะมีอะไรดีขึ้น ตอนนี้เนี่ยผมบอกพวกท่านได้เลยนะครับว่าชีวิตของผมเนี่ยมีความสุขมากนะเช้ามาในตื่นนั่งทานกาแฟกับพี่กับน้องนะคุยกับพ่อกับแม่ทักทายเพื่อนฝูงที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับวันไหนไม่เจอเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะไปนั่งคุยกับต้นไม้ใบหญ้าแมงปอผีเสื้อที่สวน หลายคนบอกเฮ้ย ไอชีวิตแบบนี้เหรอที่มันสามารถที่จะปลดหนี้ได้นะมันคงเป็นไปไม่ได้ผมบอกพวกท่านเลยนะครับเป็นไปได้ถ้าท่านมีคุณสมบัติ4ข้อ ดังต่อไปนี้นะครับข้อที่1ท่านจะต้องเปิดใจนะครับเปิดใจยอมรับ เกษตรทฤษฎีใหม่แบบพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านทรงพระราชทานเป็นแนวทางไว้ให้นะ ท่านต้องทำอย่างจริงจังนะคือศึกษาอย่างจริงจังนะครับศึกษาให้มันตกผลึกออกมาว่าท่านจะทำเกษตรอินทรีย์ในรูปแบบในแบบฉบับของท่านนี่ได้ยังไง ทำไมต้องเป็นแบบฉบับของท่านรู้ไหม <coughs> เพราะว่าแต่ละที่แต่ละทาง <coughs> แต่ละคนเนี่ยขอโทษนะ แต่ละคนเนี่ย เรามีบริบทแวดล้อมเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมมีปัจจัยแวดล้อมไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปก๊อปปี้ของอื่นแล้วทำตามเขาเนี่ยคงไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกลั่นให้มันตกผลึกออกมานะครับจากสิ่งที่คุณเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะครับแล้วทำในรูปแบบฉบับของคุณคุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่สองที่คุณต้องมีคืออะไรรู้ไหม ก็คือร่างกายนะร่างกาย แล้วก็หัวใจนะที่เป็นนักสู้แล้วก็จิตวิญญาณที่ต้องการที่จะทำเกษตรอินทรีย์ แบบเต็มเปี่ยมเลยไม่ใช่ว่าเราร่างกายแบบพิกลพิการนะจะไปทำเกษตรเนี่ยมันก็ค่อนข้างเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยนะ หัวใจคุณก็เหมือนกันต้องเป็นนักสู้นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้ามีแมลงลงมาปุ๊บมีหญ้าลงมา <laughs> ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยฝนตกซ้ำ 3-4 รอบนี่คุณบอกไม่ไหวแล้วชีวิตนี้ <laughs> ทำไมมันทำยากขนาดนี้ bye bye อำลาวงการกลางคันเนี่ยก็คงไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหม อย่างที่สามที่คุณต้องมีคืออะไรเลยไหม เกษตรกรเนี่ยต้องมีความเป็นนักวิทยาศาสตร์นะต้องมีความเป็นนักวิทยาศาสตร์ มันคืออะไรก็คือคุณต้องรู้จักสังเกตรู้จักจดรู้จักจำรู้จักวางแผนการผลิตทดลองเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องมาวิเคราะห์ผลทดลองแล้วก็ หาแนวทางแก้ไขเพื่อทำให้ผลการทดลองนั้นเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นนะฮะไม่เฉพาะเรื่องของการเพาะปลูกนะขออนุญาตนะครับผมหมายถึงในเรื่องของการตลาดด้วยที่คุณจะต้องลองผิดลองถูกทดสอบไปด้วยนะแล้วก็แก้ไขเนี่ยทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆโอเคไหมแล้วอย่างที่สี่เนี่ยที่คุณต้องมีอันนี้เนี่ย ขาดไม่ได้เลยรู้ป่ะเราทำเกษตรเราต้องมีอะไรฮะ มีที่ดินถูกไหมครับมีที่ดิน เราต้องมีที่ดินแล้วก็ต้องมีเงินทุนสักก้อนหนึ่งนะเพื่อให้เราเนี่ยเริ่มต้นทำเกษตรได้ง่ายขึ้น เขาบอกไว้ก่อนนะเงินทุนเนี่ยเราไม่ได้เอามาเพื่ออะไรฮะเพื่อมาจ้างให้ใครเนี่ยมาทำงานแทนเรานะแต่เราเอาเงินทุนเนี่ยมาเพื่อที่จะอะไรฮะ เพื่อที่จะมาลงทุนในส่วนของเครื่องทุ่นแรง ลงทุนในส่วนของเครื่องทุ่นแรงนะที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นโอเคไหมพวก small tool พวก hand tools ทั้งหลายเนี่ยโอเคนะครับทีนี้ ก่อนที่ผมจะบอกเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะต้องมาปลูกอะไรยังไงทำยังไงเพื่อให้ได้รายได้มาแก้หนี้เนี่ยนะที่ชีวิตต้องมาติดหนี้เนี่ย นะครับผมอยากจะให้พวกท่านเนี่ยนะฮะ <coughs> ได้ตามผมมาขออนุญาต นะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ โอเค สวนครัวหัวป่าบ้านนามีอยู่ในรักนะครับที่ ตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่ประมาณ4ไร่เป็นเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสานนะที่เราทำกันอยู่นะครับมีตั้งแต่สูงเตี้ยเรี่ยดินนะครับแล้วก็มีทั้ง <laughs> พวกคลุมดินใต้ดินคือพืชพันธุ์ในตรงนี้เนี่ยเยอะมากเอาเป็นว่าถ้า จะพูดจะบอกชื่อตอนนี้เนี่ยมันคงใช้เวลาพอสมควรใช่ไหมขออนุญาตว่าถ้าท่านมีโอกาสนะมาเยือน สวนครัวหัวป่าบ้านนามีอุในรักเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ท่านเดินไม่ระวังนะ ผมจะบอกให้ท่านยังมีโอกาสที่จะเหยียบไอ้สิ่งที่ท่านกินได้เข้าไปนะเอาประมาณอย่างนั้นเลยนะโอเคนะ ทีนี้ก่อนจะบอกวิธีของการทำเกษตรอินทรีย์ว่าเราจะปลูกเราจะวางแผนการปลูกยังไงนะขออนุญาตนะครับเรามาทำความเข้าใจในเรื่องของคำว่าหนี้กันก่อนแล้วกันนะถ้าเรานิยามคำว่าหนี้ในมุมมองที่ต่างกันเนี่ยเราก็คงคุยกันไม่จบใช่ไหมคงคุยกันไม่จบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีคิดว่าสามารถให้คำนิยามเกี่ยวกับคำว่าหนี้ได้ ไม่เกิน6คำมีไหมตรงนี้มีไหม <laughs> ลองทักขึ้นมาดูเนี่ยลองพิมพ์มานะมีไหมแล้วมีใครมีคำคมเด็ดๆเกี่ยวกับหนี้มีปะนะครับ อย่างเช่นอะไรอย่างเช่น เป็นหนี้ก็ต้องชดใช้ ติดบุญคุณใครก็ต้องทดแทน ประโยคนี้เนี่ยผมชอบมากเลยประโยคนี้ผมชอบมากรู้ป่ะใครเป็นคนพูดประโยคนี้ เดากันได้ไหมท่านกรรมการทราบ <laughs> เป็นหนี้ต้องชดใช้นะติดบุญคุณใครต้องทดแทนอาจารย์เชนของเรานี่ไง <laughs> เมื่อเช้านี้ท่านก็มาบรรยายนะพูดถึงอาจารย์เชนเนี่ยผมบอกได้เลยผมเนี่ยตามอาจารย์เชนมาตั้งแต่แรกๆสมัยแรกสมัยเลมโบ้เลยเนี่ยสมัยแรกรู้จักเลมโบ้กันไหมทันไหม ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์เชนเนี่ยต้องบอกเลย บ้าพลังมากๆนะ เปิดตัวมาเนี่ยอาจารย์เชนใส่กางเกงตัวเดียวเดี๋ยว ตัวเดียวหรือสองตัวตอนนั้นไม่แน่ใจนะน่าจะสองตัวข้างในตัวหนึ่งข้างนอกตัวหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ ใส่กางเกงตัวเดียวนะเสื้อไม่ใส่เนี่ยกล้ามมาเป็นมัดๆเลยนะครับแล้วก็สะพายกระสุนมาเต็มบ่าเลยนะแต่งหน้าเรียบร้อยนะก็ผูกผ้าสีคาดสีแดงอ่ะ นะแล้วเปิดตัวด้วยการตีลังกาสองตลบบนเวทีโอ้โหดูอาจารย์เชนนี่มันมากผมบอกได้เลยมีความสุขทุกครั้งเลยที่ดูนะปัจจุบันเนี่ยอาจารย์เชนเนี่ยนะมีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมมากนะครับโดยเฉพาะในการ เรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของคำคมในการใช้ชีวิตนะถ้าใครที่กำลังท้อแท้นะต้องการเสริมแรงใจแรงกายนะฮะลองไปติดตามอาจารย์เชนตามสื่อช่องต่างๆได้นะฮะ <coughs> โอเค ผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะ ว่านี่เนี่ยก็คืออะไรฮะนี่ก็คือ สภาวะของอะไรครับ นี่ก็คือสภาวะของ รายจ่ายที่มันมีมากกว่ารายรับใช่ไหมรายจ่ายมากกว่ารายรับโอเคโอคำนะได้นะโอเค แล้วไงอ่ะถ้าเรารู้แล้วว่าหนี้มันคือรายจ่ายมากกว่ารายรับเนี่ย แต่ท่านไม่อยากเป็นหนี้ต้องทำไงรู้ป่ะ ไม่อยากเป็นหนี้ต้องทำไง ท่านก็ทำให้ รายรับมากกว่า รายจ่ายถูกไหม <laughs> ง่ายไหม หลายคนบอกพูดง่ายนี่ว่าแค่พลิกคำพูดเริ่มปลดหนี้ได้ตอนนี้คนไทยก็คงไม่เป็นหนี้กันแล้วใช่ไหมทั้งประเทศคงไม่มีใครเป็นหนี้ ผมบอกนะครับ ถ้าท่านมีคุณสมบัติ4ข้อนะที่ผมจะบอกต่อไปนี้เนี่ย ที่ผมได้กล่าวมาแล้วเนี่ย ท่านเนี่ย สามารถที่จะ ปลดหนี้ด้วยเกษตรอินทรีย์ได้แน่นอน ชีวิตไม่ติดหนี้ด้วยเกษตรอินทรีย์แบบพอเพียงถามว่าเฮ้ย ไม่พอเพียงได้ไหมอะฮะแปลว่าฉันเนี่ยเครดิตดีอะฉันเครดิตดีเดินเข้าไปธนาคารแล้วขอกู้เงินได้ไหมฉันมีแผนธุรกิจที่สุดยอดฉันมีการตลาดที่แบบยอดเยี่ยมอยู่แล้วอะฉันจะทำให้มันใหญ่ไปเลยทำครั้งเดียวแล้วให้มันปลดหนี้ได้ทำได้ไหม <laughs> ผมบอกเลยนะ ใจเย็นๆครับพี่น้องใจเย็นๆขอทุกท่านใจเย็นๆนะเพราะคนที่คิดแบบนี้เนี่ยคนที่ทำแบบนี้มาก่อนแล้วเนี่ย เจ๊งกันไปเยอะละเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรเพราะทุกความสำเร็จเนี่ย มันต้องแลกมาด้วยเรื่องของการสั่งสมประสบการณ์นะเคี่ยวให้เราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะในศาสตร์และสาขานั้นๆที่เราเรียนแล้วคุณรู้อ่ะฮะทุกความสำเร็จนะทุกความสำเร็จเนี่ยมันย่อมมีเคล็ดลับอยู่ไม่เชื่อเนี่ยลองไปถามคนที่เขาประสบความสำเร็จดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักพูดเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นวิทยากรเนี่ยเขามีเคล็ดลับของเขาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำการเกษตรเนี่ยก็เหมือนกันนะทำเกษตรเนี่ยมันก็มีเคล็ดลับทำเกษตรเราทำอะไรเนี่ยทำเกษตรเนี่ยเราต้องใช้ที่ดินเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างมูลค่าของที่ดินของเราเนี่ยให้เกิดขึ้นในทุกๆตารางเมตรเนี่ย นะทุกตารางเมตรเนี่ยเราต้องสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นให้ได้ถ้าคุณทำได้แบบนี้มีคุณสมบัติ4ข้อนะ <coughs> ที่ผมจะบอกเนี่ยที่ผมได้บอกไปแล้วเนี่ยนะ คุณสามารถที่จะใช้เกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับมาปลดหนี้ให้คุณได้แน่นอนนะครับตามผมมา <coughs> สมมุตินะฮะสมมุติว่า เรามีที่ดินสักเท่าไหร่ดีฮะ นะ เรามีที่ดินสัก6 ไร่ใช่ไหมที่ดินสัก6 ไร่แล้วเราต้องการรายได้สักเท่าไหร่ดี นะครับต่อเดือน นะ200,000พอไหม250,000 250,000เอาขอเป็น240,000แล้วกันนะเพราะ6 4 24นั้นมันจะได้ลงตัวนะครับ6 ไร่เนี่ยต้องการรายได้240,000ต่อเดือนนะครับ แสดงว่าที่ดิน1 ไร่เนี่ยก็ต้องสร้างรายได้เกิดขึ้นเท่าไหร่ฮะ40,000 บาทใช่ไหม40,000 บาท6 ไร่เราก็มี240,000ทำไงครับ ที่ดินเมื่อกี้เคยเราก็บอกว่าทุกตารางเมตรเนี่ยเราต้องสร้างรายได้เกิดขึ้นให้ได้ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยที่ดิน1 ไร่เนี่ยมันมี 1,600 ตารางเมตรถูกไหม 1,600 ตารางเมตร เราต้องการรายได้40,000 บาทเพราะฉะนั้น1ตารางเมตรเนี่ยต้องสร้างรายได้เกิดขึ้นได้เท่าไหร่ นึกออกไหม25 บาททันผมไหม25 บาท ทีนี้25 บาทเราจะทำอะไรดีสมมุตินะผมจะปลูกผักกาดแล้วกันปลูกผักกาดแล้วจะ ขายผักกาดเนี่ยต้นละ5 บาท นะ5ต้นใน1ตารางเมตรผมจะปลูก5ต้นใน1ตารางเมตรเนี่ยเราก็จะมีรายได้ประมาณ40,000 บาทนะต่อเดือนนะครับต่อหนึ่ง <coughs> ไร่นะ วิธีการปลูกนี้ทำไงอ่ะรู้ไหม นะครับมาดูนะ วันแรกเนี่ยวันแรก <coughs> เราเอาผักกาดเนี่ยหยอดลงไปที่ตารางเมตรที่1ก่อนในตำแหน่งที่1ของตารางเมตรที่1ตำแหน่งที่1ของตารางเมตรที่2ตำแหน่งที่1ของตารางเมตรที่3เนี่ยทำแบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆจนครบ 1,600 ตารางเมตรนะวันที่2นะครับคุณก็ ไปหยอดในตำแหน่งที่2ของตารางเมตรที่1ของตารางเมตรที่2ของเมตรที่3นะโอเคไหมวันที่3ก็ทำเช่นเดียวแบบนี้นะครับจนครบ นะฮะ1ไร่1ไร่นี้ใช้เวลา5วันเพราะเราหยอด5ตำแหน่งใช่ไหมวันละ1ตำแหน่ง5วันนะครับวันที่6ถึง10เนี่ยเราก็ไปทำในไร่ที่2วันที่11ถึง15เนี่ยเราก็ไปทำไร่ที่3เนี่ยทำแบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆจนครบนะฮะจนครบ6ไร่ เพราะฉะนั้นหลายคนคิดว่าตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่ามันจะทำได้ยังไงตั้ง6ไร่ยังไม่ได้คนเดียวเนี่ยแต่ถ้าใช้วิธีแบบนี้นะครับเราทำไปเรื่อยๆไล่ไปทีละ1ไร่1ไร่เนี่ยเราก็สามารถที่จะเพาะปลูกได้ด้วย แค่คนหนึ่งคนใช่ไหมอย่างที่ผมทำมา แล้วเราไปขายเนี่ยนะฮะเราไปขายยังไง เราไปขายต้นละ5บาทเนี่ย พวกท่านคิดว่าได้ไหมต้นละ5บาทเนี่ยไอ้เจ้าผักกาดที่เราจะปลูกเนี่ย ผมบอกได้เลยนะถ้าเราปลูกด้วยวิธีที่เป็นเกษตรแบบอินทรีย์นะรู้จักที่จะเตรียมดินปรุงดินนะ ไอ้ที่ผมปลูกมาเนี่ยมันต้นหนึ่งเกือบกิโลใช่ไหม โดยเฉลี่ยเลยนะบางต้นนี้ก็เกินกิโลเฉลี่ยเนี่ยประมาณ1กิโลเพราะนั้นเนี่ยขายกิโลละ5บาทเนี่ยมันเป็นอินทรีย์ด้วยเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะแย่งกันไหมขายได้ไหม5บาท ขายได้แน่นอนถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยใน1ตารางเมตรเนี่ยเราขายนะได้25บาทนะ25บาทเนี่ย 1,600 ตารางเมตรเนี่ย1ไร่เราจะมีรายได้เท่าไหร่ 40,000 บาทอย่างที่เราต้องการใช่ไหมเรามีที่ดินเท่าไหร่ทั้งหมด6ไร่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยเราก็มีรายได้เท่าไหร่ นะ 240,000 บาทอย่างที่เราต้องการถูกไหม นะครับเห็นไหมครับว่า เกษตรอินทรีย์เนี่ยก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนให้กับพวกเราได้นะครับถ้าเรารู้จักที่จะนะเตรียมตัวนะในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณของเรานะในเรื่องของวิธีการวางแผนวิธีการนะแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของกระบวนการในการเพาะปลูกเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีเงินเก็บปลดหนี้ได้นะแล้วก็มีเงินเก็บเป็นหลักแสนต่อเดือนเนี่ยสามารถทำได้จริงๆนะอย่างที่ผมเนี่ยทำได้นะแล้วถ้าท่านอยากทำได้เนี่ยก็ให้ไป นะเตรียมตัวให้มีคุณสมบัติ4ข้อที่ผมบอกนะ โอเคผมไม่แน่ใจใช้เวลาเท่าไหร่แต่สุดท้ายนี้เนี่ยนะสุดท้ายเนี่ยผมจะขอฝากไว้นะว่า ทุกอาชีพเนี่ยนะทุกอาชีพนะครับ ไม่มีอาชีพอะไรที่มันต่ำต้อยนะถ้ามันเป็นอาชีพที่สุจริตใช่ไหมทุกอาชีพมันมีคุณค่าในตัวของมันทุกอาชีพเนี่ยมันสามารถที่จะสร้าง นะสร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างจริงๆถ้าคุณทำมันเต็มศักยภาพตามกำลังที่คุณมี คุณไม่ต้องไปกังวลจะต้องทำเล็กหรือทำใหญ่นะให้จำไว้เลยนะฮะให้จำไว้เลยคุณจดไว้เลยก็ได้ เล็กหรือใหญ่ไม่สำคัญนะสำคัญอยู่ตรงที่อะไรรู้ไหมสำคัญอยู่ตรงที่ทำให้เต็มศักยภาพตามกำลังที่คุณมี คุณมีกำลังกายเท่าไหร่ มีกำลังใจเท่าไหร่ มีกำลังจิตวิญญาณเท่าไหร่มีกำลังที่ดินเท่าไหร่มีกำลังทุนเท่าไหร่คุณทำให้มันเต็มศักยภาพที่คุณมี นะฮะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะฮะ ท้ายนี้ผมจะฝากไว้ว่านะครับจำไว้นะฮะว่า ยามมั่งมีเนี่ย ไปที่ไหนใครก็รัก ใช่ไหม ยามเสียหลัก ไปที่ไหน ใครก็หนี ยามเฟื่องฟูเอ่ยปากกับใครได้ทุกที ยามไม่มี เอ่ยปากกับใครได้แค่ลม จำไว้ครับชีวิตนี้ไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐขอบคุณครับผมสวัสดีครับ